ใครชอบไปคอนเสิร์ตบ้าง ฉันละสิ ฉันละสิ ตอนนี้เราอยู่ในงาน Monster Music Festival 2022 เข้ามาก็คือต่อแถวรอรับ wristband คนเยอะมาก และตอนนี้เราก็ได้ wristband มาแล้ว และเขาก็ได้แจกสติกเกอร์ดีไซน์การ์ตูนของแต่ละศิลปิน เวทีที่เราจะไปก็คืออยู่ชั้น 2 เราก็จะขึ้นไปชั้น 2 เลย และเราก็เข้าไปในงาน ก่อนที่จะเข้าไปในงานเขาก็จะมีตรวจกระเป๋า แล้วก็ไม่ให้น้ำเอาเข้าไปข้างในด้วย เข้ามาข้างในแล้วข้างหน้าก็จะเป็นเวทีใหญ่ที่สุดแล้ว คนเยอะมากๆ คนเยอะมากเพราะว่าศิลปินแรกที่เล่นก็คือ Polycat และเราก็มาสายนิดนึงด้วย ที่เห็นป้ายห้อยใหญ่ ๆ อันนี้ก็คือเป็นดีไซน์ของเทศกาล Monster แล้วก็มีการ์ตูนต่างๆ ด้วย ชั้น 2 ก็จะมีเวทีใหญ่ เวทีเล็ก แล้วก็เวทีกลางเรียงมาเลย เรามาย้อนกลับมาที่เวทีใหญ่ เวทีใหญ่ก็จะมีป้ายดีไซน์ character Monster ของแต่ละศิลปิน ได้ดูว่าของแต่ละศิลปินอะการ์ตูนเป็นยังไงบ้าง ดีไซน์ของเขาแตกต่างกันยังไงบ้าง ด้านหน้าของทุกเวทีก็จะมีชื่อของเวที แล้วก็มีเวลาที่ศิลปินว่าจะเล่นกี่โมง กลางเวทีเล็กก็จะมีบูธขายเสื้อผ้าของศิลปิน ตรงนี้ก็คือโปสเตอร์ของศิลปินที่มาเล่นในงานนี้ เรามางานนี้ 2 ปีแล้ว แต่ไม่เคยมาตั้งใจดูตรงนี้เลย มีสปอนเซอร์เยอะมากอย่าง S Mama Sunsu และอีกมากมาย ไข่มุกก็คือซื้อซันซูมาเยอะมากเพราะว่ามัน co กับบัสก่อนที่เราจะไปคอนเสิร์ตแล้วก็แวะไปหาของกินก่อน และนี่คือสิ่งที่ทุกคนรอคอย
มาแล้วแสนนาน
Monster Music Festival เป็นเทศกาลดนตรีใหญ่ที่สุดใจกลางกรุงเทพ รวบรวมศิลปินมากมาย มีทั้งหมด 2 วัน วันที่ 2 ถึงวันที่ 3 พฤศจิกายน จัดอยู่ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ฮ1ถึง4และ7ถึง8เข้าได้ตั้งแต่บ่ายโมงถึง 5 ทุ่มเลย ตั๋วบัตรถ้าเป็น presale ก็อยู่ที่ 1,600 บาท แต่ถ้าราคาปกติก็อยู่ที่ 2,500 บาท ซึ่งเราซื้อเป็น presale และ secret ของงานนี้ก็คือเกเรเป็นแบรนด์ผู้จัดคอนเสิร์ตและ Music Festival อันนี้ก็ลงมาชั้นหนึ่ง มีช่องถ่ายรูป ขายอาหาร แล้วก็มีถ่าย photo booth แวะกินข้าวเย็นก่อนก็คือรามยอนอร่อยมาก
ไม่ได้รักเธอเหมือนก่อนฝนได้เทลงบนมือเราดังนั้น เหมือนเธอเป็นเริ่มกับฉันคืนนี้
สุดท้ายแล้วสิ่งที่ได้ในงานคอนเสิร์ตนี้ก็คือได้เจอศิลปินที่ชื่นชอบ รู้วิธีการถ่ายวิดีโอคอนเสิร์ตให้มีคุณภาพและสวยยังไง ได้เห็นแสงสีเสียงของเวทีที่แตกต่างกัน การออกแบบของงาน ได้เจอเพื่อนๆรุ่นพี่รุ่นน้องในสพิมเรียกได้ว่าเป็นศูนย์รวมเด็กสพิมเลย แต่สำคัญที่สุดก็คือได้ใช้เวลาและร้องเพลงกับเพื่อนๆในคอนเสิร์ต